องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้แคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน กับรายการโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนพาเลาะ อี พี นี้เราจะนำทุกท่านไปที่อำเภอโนนสูง เราจะไปเลาะที่ไหนตามไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าที่อำเภอโนนสูง เขามีฟาร์มจระเข้ขนาดพื้นที่ สาม ไร่ และมีจระเข้อาศัยอยู่มากกว่า หกสิบ ตัวด้วย ฟาร์มจระเข้แห่งนี้อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู เราตามไปชมกันค่ะ
โอเคสวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พิงไพเราะ เจ้าพนักงานธุรการประจำอำเภอโนนสูงนะครับผม
ผมนายวัฒนชัยสาธารณวินครับหัวหน้าศูนย์ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับประจำอำเภอโนนสูงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวพิญญดายอดเสน่ห์ค่ะ นักพัฒนาการท่องเที่ยวปฏิบัติการค่ะ
สวัสดีค่ะ กุญชยาจิราจามิกรค่ะ รองปลัดอบตดอนชมพูค่ะ รักษาราชการแทนปลัดอบตดอนชมพูค่ะค่ะ
เนี่ยค่ะ พาเราไปเที่ยวไหนนะคะ
วันนี้เราจะมาดูแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ หรือเชิงธรรมชาติค่ะ ก็ที่อบตดอนชมพูนะคะ ก็จะมีฟาร์มจระเข้ค่ะ ให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมกันค่ะ
งั้นเราไปกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ก็มาช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูผสมพันธุ์พอดีค่ะ ก็จะได้เห็นวิธีการเลือกคู่ของจระเข้ค่ะ
อันนี้เปิดประมาณกี่โมงอะคะ
เราเปิดเรามีเวรอปพลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เราเปิดทั้งวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ส่วนมากจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลฟาร์มจระเข้แล้วก็เจ้าหน้าที่อปพลที่อยู่เวรนะคะ ช่วยดูแลให้
เขาจะดูแลตลอดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามานะคะ ก็ถ้าไม่เจอคนที่อยู่เฝ้านะคะ ก็จะมีออดให้กดค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกมา ใช่ค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราได้กดไหมอะ
ไม่ได้กด
เดี๋ยวกลับไปกดกัน
อันนี้เก็บค่าเข้าชมไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้เก็บค่ะ
ไม่เก็บนะครับ ฟรีนะครับผม
ฟรีค่ะ ส่วนมากเราจะเปิดให้เด็กๆนะคะ เข้ามาเรียนรู้นะคะ เพราะเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลจระเข้ที่ได้รับการถ่ายโอน มาจากกรมประมงคนดั้งคนเดิมเนี่ยค่ะ คอยให้ความรู้ค่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนต้นไทรนะคะพี่
ใช่ค่ะ ต้นไทรก็จระเข้จะชอบไปอยู่ตรงนั้นค่ะ
ใต้ต้นไทรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปต้นไทรแล้วก็ขุดเป็นถ้ำอยู่ค่ะ เป็นอาณาจักรของเขา
เฮ้ยนั่นไง
ใช่ค่ะ
เจอแล้วแม็กเห็นไหม
ต้องใส่แว่น
ยังไง
นึกว่ารูปปั้น
ขึ้นนี่ไง
นึกว่ารูปปั้นครับ
ค่ะ
เฮ้ยคือตัวใหญ่มากเลยค่ะ
มีใหญ่กว่านี้ค่ะ
เออเออเออ
เอาเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าเล็ก
อืม
นึกว่ารูปปั้นนะ
ค่ะ
อันนี้ดุไหมครับ
ดุไหม
ดุร้ายไหม
ถ้าสำหรับคนที่เขาไม่คุ้นกลิ่น
ค่ะ
อืม
เขาก็จะตามเลยถ้าเราลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พงษ์อย่าไปใกล้นะพี่พงษ์อยู่ไกล
อ่า แต่ถ้าเป็นคนเลี้ยงของเขานี่เขาก็จะ ไม่ไม่ไม่กล้าเข้ามาเพราะเขารู้ว่านี่คือคนให้อาหารเขาก็จะมีอยู่คนเดียวที่ลงลงไปตัดลำพันได้
ๆอ๋อน้องแม็กซ์ใช่ไหมคะ
น้องแม็กลงไหมครับ
เดี๋ยวไม่รอดนะ
<laughs>
อันนี้เราเลี้ยงไว้ไปเราเอาไป แปรรูปอะไรไหมครับไม่หรือว่า
ไม่ไม่น่าจะแปรรูปได้ค่ะเพราะว่ามันอ้วนเกินแล้วพอไขมันสะสมเขาเยอะนะคะเวลาเอาไปฟอกเงี้ยหนังมันจะไม่สวยแล้วมันจะไม่มีมูลค่าค่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนเลี้ยงไว้ให้ดูให้
อืมอืมให้เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะให้เยี่ยมชมใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่
แล้วก็ถ้าโรงเรียนไหนสนใจมาดูงานแล้วก็ต้องการวิทยากรฝึกอบรมอย่างเงี้ยนะคะก็ทำเป็นหนังสือแจ้งเข้ามาได้
อ๋อ
ค่ะก็ประสานมาว่ากี่คนต้องการเบรกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อืมอืมอืม
เราเตรียมให้เราดูแลทั้งหมดค่ะ ใช่
ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิม
ไม่มีค่ะ
โอ้อย่างดีเลย
ค่ะ
คนที่ดูแลนี่เขาต้องมี วิชาชีพอะไรทางด้านนี้ไหมครับ
เขาเป็นคนที่กรมประมงถ่ายโอนมาให้เขาจะรู้จักนิสัย
อ๋อ เขาจะมีเออเออ
เขาน่าจะรู้
จระเข้
เออ
ใช่ค่ะ
น่าจะชำนาญเรื่องนี้
ใช่ใช่
คือมีใช่
เป็นหมอจระเข้ใช่ค่ะเวลาจะลงก็มีไม้หนึ่งอัน
อืม
ไว้เคาะหัวมัน
อืม
ค่ะแล้วก็
มันกลัวใช่ไหมครับ
ใช่มันกลัวเขาคนเดียวแต่ถ้าพวกเราลงก็คือช่วยกันลุม
อืม
ค่ะแต่ถ้าพี่เขาลงก็คือมันมันจะให้เกียรติอยู่คนเดียวนะคนให้อาหารมันค่ะ
เขาจะจำได้ใช่ไหมครับ
เขาจะจำกลิ่นได้ ว่าเขาจะได้กินกับกลิ่นนี้แหละคนนี้แหละอ่า
หนูพอดี
กินไก่ค่ะ
อ๋อเขากินไก่เหรอคะ
กินไก่เป็นอาหาร
ก็คือจะให้อาหารยังไงคะ
ไก่
วันละกี่มื้ออะคะ
อ่าอาทิตย์ละมื้อ ค่ะขนาดนี้ยังอ้วนเลยเยอะ
ให้อาหารใช่ไหมครับโอ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะไปรออยู่ตรงจุดจุดกินของเขาเลย
้
ค่ะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เห็นแบบชอบนอนอ้าปากที่เหมือนแบบเวลาอันนั้นคือ
เออเขาเรียกอะไรระบบย่อยอาหาร
อ๋ออันนั้นคือการย่อยอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะอ้าปากย่อย ค่ะ
อันนี้ประมาณกี่ตัวคะ
อันนี้ประมาณ เอ่อที่นับได้หกสิบกว่าตัว
โอ้เกือบร้อยตัวเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีตัวใหญ่สุด หลายกิโลเลยค่ะรุ่นดึกดำบรรพ์อยู่ ค่ะในนามตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลดอนชมพูนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาเอ่อเที่ยวชมตำบลดอนชมพูนะคะซึ่งมีของดีอยู่หลายอย่างนะคะ ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเราก็จะมีฟาร์มจระเข้ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเราก็มีมหาเจดีย์นะคะซึ่ง ผู้จัดทำนั่นก็คือเจ้าคุณเที่ยงนะคะซึ่งเป็นพระสงฆ์นะคะที่เป็นอริยสงฆ์นะคะที่ทุกคนในตำบลดอนชมพูเคารพและก็ศรัทธาในตัวท่านมากๆนะคะในอนาคตนะคะเราจะทำงานประเพณีที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับวัดที่ดอนชมพูนะคะเดี๋ยวจะทำเป็นประเพณีท้องถิ่นของตำบลดอนชมพู ในโอกาสต่อไปก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็มาเที่ยวชมกันนะคะ
ในส่วนของสถานศึกษาหากต้องการนำน้องๆหนูๆไปเยี่ยมชมฟาร์มจระเข้ก็สามารถที่จะประสานไปได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูตามข้อมูลที่ให้ด้านล่างนี้เลยไปกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะไปเยี่ยมชมฟาร์มจระเข้ก็สามารถไปได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ คลิปหน้าอยากให้เราไปเลาะและไปแซบที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เราจะตามไปชมสถานที่สวยๆ และชิมอาหารอร่อยๆของทั้ง สามสิบสอง อำเภอเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา